สวัสดีค่ะ scotland วันนี้พามาเที่ยว scotland เอ่อวันนี้จะไปเดินที่เอ่อ Conic Hill นะคะ แล้วก็เดินรอบๆเอ่อแถวเอ่อ Loch Lomond ด้วย วันนี้ก็ไปที่ Conic Hill กันก่อนเลยค่ะ Conic Hill จะค่อนข้าง popular สำหรับคนที่เริ่มเดินนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเดินง่าย ทางขึ้นก็สะดวก ก็ทางเดินดีค่ะ เช้านี้ยังเงียบนะคะ คนยังไม่ค่อยมี เราก็กำลังจะขึ้นไป เริ่มมีบันไดขึ้นละดูป่าสน สวยงาม พาย พายที three อ่ะเราจะขึ้นไปข้างบนโน้นนะคะ ขึ้นไปข้างบนโน้นเลย เห็นคนเห็นมดอยู่ข้างบนนู่นนู่น ทางขึ้นก็สะดวกสบาย อาจจะลื่นหน้าฝน ต้องใส่รองเท้าต้องมีเป็นแบบดอกยาง ดีๆเนาะถึงจะขึ้นลงขาขึ้นไม่เท่าไหร่ขาลงนี่ ต้องระวังนิดนึงถ้าฝนตกนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มเดินปีนป่ายขึ้นไปละยังมีดอกไม้น่ารักน่ารักให้เห็นอยู่นะคะก็จะหมดหน้าร้อนละ ขึ้นมาเลย ทุกคนฮึบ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 เขาบอกว่าเวลาขึ้นเนินให้เดินแบบก้าวขาระดับไหล่นะคะ อย่าก้าวอย่าก้าวใหญ่ ก้าวระดับไหล่จะทำให้ไม่เหนื่อยมาก ก็ทดลองกันดู หรือไม่ก็เดินซิกแซกระดับไหล่เดินซิกแซกนี่ไป I seem to pick up the color.
Welcome to Loch Lomond. เรา เดินหยุดทุกห้านาที เดินเป็นแบบ จริงๆแล้วต้องประมาณ สอง สามชั่วโมงก็เสร็จ ก็น่าจะถึงละ รอบละ แต่เรานี่ยัง <laughs> สองชั่วโมงยังอยู่ ครึ่งทางอยู่เลย ก็เดินไปหยุดไป ไม่เร่งรีบ วันนี้อากาศขมุกขมัว มองไม่ค่อยเห็นอะไร เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก ทีนี้ ข้างบนก็เลยมองเห็น เอ่อ Loch Lomond ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ Oh, we got a visitor. Are we visitor?
ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ แล้วก็จะไปเดินเลาะชายฝั่งทะเลสาบกันไปกันเลยค่ะ วันนี้ทะเลสาบก็ราบเรียบไม่กี่คลื่น ฝนก็ยังไม่ตกนะคะ ตอนนี้ก็เดินกันไปเรื่อยๆ ได้บรรยากาศเงียบสงบอีกแบบนึง วันนี้นะถ้าฝนไม่ตกนะกะว่าจะเอ่อว่ายน้ำซะหน่อย เขาบอกว่าใกล้ๆแถวเนี้ยจะมีเอ่อชายหาดเอ่อเล่นน้ำได้ แต่ว่าอากาศครึ้มๆ น่าจะหนาวอยู่พอสมควร ก็เลยบอกว่าโอ้คงไม่ได้เล่นหรอก แต่เตรียมชุดว่ายน้ำมาพร้อมแล้วนะคะ ก็ตามไปดูกันว่าชายหาดตรงนี้จะสวยขนาดไหน Let's go.
Oh, it's coming here for. They're coming up here for. Mm. I've got nothing. No. Yes, I know.